สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำยำขนมจีนนะคะ ขนมจีนเหลือตั้งแต่ทำน้ำยาปลากระป๋องวันนั้นแหละค่ะ อันนี้เราก็จะใส่พริกป่นชูรสรสดีนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ ชอบรสไหนก็ใส่ไปเลยจ้า เราก็ทำไม่ค่อยเป็นเหมือนกันค่ะ ชิมเอานะคะ นี่เลยค่ะปลาร้าจ้า คุเลคุเลให้มันเข้ากันนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยปลาทูจ้า เราก็จะขยี้ขยี้ให้มันแตกนะคะ ถั่วฝักยาวลงไปเลยจ้า หมูยอนะคะ แล้วก็หอมแดงพริกแจวเลยจ้า ใครชอบแซ่บๆก็ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ คุเลคุเลให้เข้ากันนะคะทุกคน แล้วเราก็ชิมดูว่าเราชอบรสนี้ไหมนะคะ คุเลคุเลเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะเอาขนมจีนนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อยนะคะ เพิ่มความหอมจ้า นี่จ้าเสร็จแล้วน่าทานไหมจ้า เราก็จะทำแบบไม่เผ็ดให้คุณแก้วด้วยนะคะ นี่จ้าชิมทุกอย่างจ้า